คุณและรำลึกถึงวาระสุดท้าย ดิฉันนางสาวธัญชนกสิงหาอาจเป็นบุตรหลานผู้วายชน ขอนำประวัติและคำไว้อาลัยของผู้วายชน มาเรียนให้ผู้มีเกียรติเพื่อได้ทราบโดยสังเขปดังนี้ คุณตาบรรลัยเกิดวันที่ ห้า ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นบุตรของนายตุ๊นางสุนีสิงหาอาจเสียชีวิตแล้ว มีพี่น้องร่วมกันสามคน คนที่หนึ่ง นายแพงสิงหาอาจเสียชีวิตแล้ว คนที่สอง นายบรรลัยสิงหาอาจผู้วายชนสิริอายุได้ เก้าสิบสอง ปี คนที่สาม นางมาก นางคำมากสิงหาอาจเสียชีวิตแล้ว คุณตาบรรลัยจบการศึกษาภาคบังคับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรรม ด้านการสมรส คุณตาบรรลัยสมรสกับนางอ่อนนิรพงศ์ มีบุตรธิดาด้วยกันสิบคนดังนี้ หนึ่ง นางสุริยาสิงหาอาจ สมรสกับนายสุบรรณสิงหาอาจ สอง นายเตรียมศักดิ์สิงหาอาจ สมรสกับนางสุภาพร สาม นางเอี่ยมใจสิงหาอาจ สมรสกับนายทองจันทร์นิรพงศ์ สี่ นางบุญเทียมสิงหาอาจ สมรสกับนายวัฒนาปัฏฐาทุม ห้า นายเทียมเดชสิงหาอาจ สมรสกับนางกมลทิพย์ชัยฟั่น หก นางเนธราสิงหาอาจ สมรสกับนายจรูญอุดรลาย เจ็ด นางวาชลีสิงหาอาจ สมรสกับนายธนโชติจงใจหาญ แปด นายสันติศักดิ์สิงหาอาจ สมรสกับนางเมษาชมภูเขา เก้า นายณัฐวัฒน์ นายณัฐกรสิงหาอาจ สมรสกับนางณัฐพัฒน์อนันต์จิรศิลป์ และสิบ นางสาวคณิษฐาสิงหาอาจ ด้านคุณงามความดีของคุณตาบรรลัย เมื่อครั้งคุณตาบรรลัยยังเป็นเด็กได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่มาตั้งรกรากอยู่บ้านหนองคำ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นป่าดงไม่มีถนนหนทาง คุณตาบรรลัยก็ได้ช่วยพ่อแม่ถางป่าเพื่อปลูกสร้างบ้าน นอกจากนี้ คุณตาและพี่ชายได้ช่วยชาวบ้านถางป่าตัดถนนสัญจรไปมาด้วยเกวียนร่วมกับชาวบ้านสร้างวัดบ้านหนองคำ สร้างโรงเรียนวัดบ้านหนองคำขึ้นเพื่อให้ลูกหลานได้มีที่เรียนหนังสือ คุณเมื่อคุณตาบรรลัยอายุได้ ยี่สิบ ปี ได้บวชเรียนตามประเพณี ขณะที่บวชคุณตาได้ช่วยหลวงปู่อ้วนสร้างศาลาวัดขึ้น ซึ่งเป็นบริเวณศาลาประชาคมหมู่บ้านหมู่ สิบสี่ ปัจจุบัน
ตั้งใจฟัง
และเมื่อครั้งคุณตายังมีชีวิตอยู่ คุณตาได้ดำรงตำแหน่งกรรมการหมู่บ้านหมู่สิบ และได้ให้คอยให้คำปรึกษาชี้แนะเกี่ยวกับการดำเนินงานของคณะกรรมการ คุณตาเป็นนักต่อสู้ และเคยเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อประท้วงราคาข้าว ราคามันสำปะหลังหลายครั้ง คุณตาเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกๆ อบรมบ่มนิสัยให้แก่ลูกๆเป็นคนดี ขยันประหยัดอดออม จนทำให้ลูกๆมีเป็นคนดีของสังคม มีน้ำใจโอบอ้อมอารีต่อสังคม สาเหตุการเสียชีวิตของคุณตาบรรลัย คุณตาเป็นคนแข็งแรง สุขภาพดี จนเมื่อปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ คุณตาเริ่มมีอาการมีความจำหลงหลงลืมลืมตามวัย พูดจารู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ลูกหลานพยายามให้ความรักและความอบอุ่นเสมอมา และเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกหลานได้พาคุณตาไปเที่ยวที่พระธาตุพนมทานอาหารที่ กุฉินารายณ์และกลับมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ลูกหลานได้ลาคุณตากลับ และเช้าเมื่อวันที่เช้าตีสี่ของวันที่ ยี่สิบสี่ คุณตาได้ตื่นออกมาจากบ้าน และล้มหัวฟาดพื้นให้เลือดคั่งในสมอง และนำส่งโรงพยาบาลโพนทอง โรงพยาบาลโพนทองส่งต่อที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ทำการผ่าตัดสมองช่วยชีวิตคุณตาได้ หลังจากนั้นคุณตานอนอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลาสองเดือนเต็ม ก็ประคับประคองอาการให้คุณตารักษาจนเกือบจะหายเป็นปกติ สามารถลุกทานข้าวเองได้ แต่คุณตาเป็นผู้ป่วยติดเตียง จนเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณตามีอาการทานข้าวไม่ได้ จึงนำส่งโรงพยาบาลอีกครั้ง และเที่ยวเข้าออกโรงพยาบาลหนองพอกเป็นประจำ และจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณตามีอาการหายใจหอบ ลูกๆหลานๆจึงนำส่งโรงพยาบาลหนองพอก และในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คุณตาได้จากพวกเราไปด้วยอาการสงบ เหลือไว้แค่ความดีที่คุณตาได้สั่งสอนลูกหลานสืบไป ขอให้ดวงวิญญาณคุณตาบรรลัยสิงหาอาจไปสู่สุคติสัมปรายภพด้วยเทอญ ชีวิตพ่อมีแต่ มีแต่ให้ไม่รู้จบ รักเคารพพ่อด้วยใจไม่ห่างหาย กราบวันทาศพพ่อด้วยอาลัย ต่อนี้ไปต้องพลัดพรากจำจากกัน พ่อให้ลูกทุกอย่างที่หาไว้ ส่งเสริมให้ลูกได้เป็นเช่นที่ฝัน พ่อดูแลทุกสุขสารพัน ลูกหวาดหวั่นท้อถอยคอยปลอบใจ ชีวิตพ่อเป็นแบบอย่างให้แก่ลูก เดินทางถูกถึงฝั่งฝันอันสดใส ประสบโชคมีสุขสนุกสบาย เลี้ยงตัวได้สุขสมดั่งใจ พระคุณพ่อยิ่งใหญ่กว่าท้องฟ้า กว้างใหญ่กว่ามหาสมุทรสุดขานไข มากมายยิ่งเกินกว่าจะบรรยาย ประทับใจลูกหลานทั่วทุกตัวคน ลูกหลานญาติมาส่งพ่อในวันนี้ อุทิศพลีต้นทุนบุญกุศล มอบอุทิศให้พ่อกันทุกคน โปรดจงดลส่งทางให้พ่อไปดี ได้ไปสู่สวงสวรรค์บนชั้นฟ้า เป็นเทวาเสวยสุขเกษมศรี สนุกสนานบนชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์กาล หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้พานพบ ขอประสบผูกพันเป็นลูกหลาน เป็นพี่น้องญาติมิตรสนิทกัน รักผูกพันทุกชาติไม่คลาดคลา มีอายุยืนยาวจนแก่เฒ่า ได้ดูแลกันและกันดังปรารถนา ขอให้รักคงมั่นดังสัญญา ไปจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งนิพพาน ด้วยความรักและอาลัยจากลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคนค่ะ
เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงาม